เดี๋ยวมันซัดเลยเดี๋ยวมันซัดเลย
เป็นอะไรเห็นบอกว่านักมวยไปท้าเมสซี่เหรอคะ
คือผมว่าอันนี้เป็นบอลโลกที่สื่อถึงสถานการณ์โลกตอนนี้เยอะที่สุดอะคือ เหมือนวันๆด้วยความเครียดของโลกเหมือนเราอยากจะหา เรื่องกันมากกว่าจะหาความรักซึ่งกันและกัน คือผมก็งงๆนะ คือมีข่าวมาคือถ้าเกิดได้ดูรูปข้างบนเนี่ยคนนี้เป็นนักมวย
อืม
คาเนโล อัลวาเรสเนี่ยเป็นนักมวยเม็กซิกัน ส่วนคนนี้เป็นเมสซี่ซึ่งผมคิดว่ามันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรกันเลย
อืม
ถูกไหมนักมวยกับนักบอลเนี่ยแต่ประเด็นก็คือเขาบอกว่าอยู่ดีแปลเป็นไทยก็คือ
อืม
เมสซี่ควรจะสวดมนต์ว่าอย่าให้ผมเจอเขานะเพราะเจอเนี่ยเละแน่
เอา
ถ้าแปลเป็นภาษาชาวบ้านก็คืออย่าให้เจอถ้าเจอโดนซัดแน่นอน
เออทำไม
ผมก็เลยงงว่าไปเกี่ยวอะไรกัน
เออ
คือนอกจากทั้งคู่เนี่ยอยู่ในกลุ่มบอลโลกกลุ่มเดียวกันแล้วอาร์เจนกำลังจะเข้ารอบและ Mexico กำลังจะตกรอบเนี่ย คือประเด็นเขาบอกว่าเมสซี่เนี่ยใช้
อืม
เสื้อเม็กซิกันคือผมคาดว่าน่าจะแลกเสื้อกัน แล้วก็บอกว่าใช้เสื้อและใช้ธงชาติผมไม่เข้าใจคำนี้นะฮะคำว่าธงชาติเนี่ยไม่ผมคิดว่าคงไม่ใช่ธงชาติธงชาติแต่น่าจะเป็นธงชาติบนเสื้อบอล เมสซี่ใช้ เสื้อของเราและธงของเรา ถูพื้น ผมรับไม่ได้
อ๋อ
อ่ะ ดูรูปที่สองนะ คือ อันนี้คือรูปที่หลุดออกมานะครับ กล้องเห็นชัดไหมจ๊ะ
เห็นค่ะเห็นชัดเลย
คือ นี่คาดว่าน่าจะเป็นเสื้อของทีมชาติ Mexico
อืม
ซึ่งถ้าเกิดดูจากรูปที่เห็นอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้ชัดเหมือนเมสซี่ เอาเท้าไปเหยียบและถูอันนี้เราต้องพูดอย่างเป็นกลางนะครับ
ไปเหยียบ
ไม่รู้สิ ถามคนกลางๆเนี่ยแต่บางจังหวะนะ มันจะเหยียบหรือเปล่าอันนี้จะเหยียบหรือเปล่าคือ
เขาไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า
มันหยุมหยิมมาก ให้ดูอีกรูปหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ นักมวยคนนี้ก็บอกว่าคุณเห็นเมสซี่ ทำความสะอาดพื้นด้วย เสื้อและธงของเราหรือไม่
ใช่อยู่
นะฮะ คือ ถ้าคนกลางๆก็อาจจะมองว่าเขาคงจะโมโหว่าทีมชาติเขากำลังจะร่วงด้วยน้ำมือของ อาร์เจนและเมสซี่หรือเปล่า
อืม
แล้วล่าสุดเนี่ย มีตัวละครที่3จากสเปนก็คือเซส ฟาเบกัสซึ่งเป็นกองกลางสเปนเราจำได้ไหมเราเจอเขาที่บาร์เซโลนา
ค่ะ
นี่ Mexico นะฮะนี่อาร์เจนนี่สเปนมาด้วย เชสพยายามพูดบอกว่า คุณไม่รู้จักเมสซี่และคุณก็คงไม่เข้าใจว่าวัฒนธรรมในห้องแต่งตัวฟุตบอลเป็นอย่างไรหลังจากเกิดเกมหลังจากจบเกม
อืม
ส่วนใหญ่เสื้อทั้งหมดแม้กระทั่งเสื้อของทีมชาติเราเองนั้นก็จะอยู่ บนพื้น และ จะถูกซักหลังจากนั้น แล้วเหตุการณ์ที่มันดูสนุกสนานเสื้อกองอยู่ตรงพื้นเยอะแยะมากมายเป็นเพราะเวลาคุณชนะแมตช์สำคัญ มันก็จะเป็น แบบนี้
อ่า
เป็นปกติ อันนี้ผมแค่เล่าให้ฟัง แล้วเดี๋ยวผมพยายามจะสรุปแบบเป็นกลางที่สุด คือผมคิดว่า ฟุตบอลมันชิบหายแล้วอะครับ คือ แทนที่เกมมันจะสนุกแล้วเราดูเป็นแรงบันดาลใจมันกลายเป็นว่า ข่าวรายวันว่าชาติไหนเกลียดกับชาติไหนคุณรู้สึกเหมือนผมไหม
อืม
คือ ล่าสุด ใน TikTok ChampJudPai ก็คือ ซาอุมีเรื่องกับ เยอรมัน
ค่ะ
กับอเมริกันคือคลินส์มันเป็นอดีตนักบอลเยอรมัน
อืม
เคยคุมทีมชาติอเมริกาแล้วก็มาด่าทางด้านของไม่ได้ด่าหรอกมากัดทางด้านของอิหร่านซึ่งเป็นชาติในเอเชียแล้วก็มีผู้จัดการเป็นโปรตุเกส ว่าวัฒนธรรมของพวกอิหร่านชอบไปโวยชอบไปกดดันกรรมการชอบเล่นนอกเกม ทางอิหร่านและโปรตุเกสก็ซัดกับว่าตัวคลินส์มันเองเนี่ยชาติตัวเองเนี่ยเยอรมันก็เคยล้มบอล ในปี 1982 คือเนี่ยครับความหวังของโลกผมอะ คือมันมืดมาก
ดับไปเลย
คือตอนนี้เขาไม่ได้ดูบอลกันแล้วอะ
อืม
มันดูว่าเอาฟุตบอลมาเสร็จแล้วก็เอาชาตินี้เกลี่ยกับชาตินี้
เออทะเลาะกัน
ซึ่ง ประเด็นของเมสซี่เนี่ย อันนี้พูดในมุมผมนะ มันเข้าใจได้ว่า บางประเทศเขาดูว่าธงชาติ กับ เสื้อเป็นของสูงผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าคุณดูฟุตบอลคุณจะเห็นเนี่ยนักบอลเขาเอามือจับหัวตบหัวอะไรกันเนี่ย ถ้าเป็นไทยทำได้ไหม
ไม่ได้
ถูกต้องประเทศไทยเขาดูว่าหัวเป็นของสูงเท้าเป็นของต่ำแต่ฝรั่งสมมุติคุณสนิทกันหรืออะไรบางครั้งการเอาเท้าไปลูบหัวชาวบ้านเนี่ยอันนี้ขอโทษสมมติอยู่เงี้ยผมฝรั่งอะเฮ้ย
สูง อืม เล่น
แล้วไปโดนหัวคุณอะ ฝรั่งก็จะดูว่าไม่คอขาดบาดตายเท่ากับคนไทยเพราะคนไทยมีวัฒนธรรมของสูงกับของต่ำถูกไหมฮะแต่ต่างชาติตะวันตกเขาไม่มีคำว่า
เออ อ่าฮะ ค่ะ เขาไม่มีอืมอืม
สูงกับต่ำเขามองว่าหัวเล่นได้ ฉะนั้น ก็ต้อง ถามผู้รู้อาร์เจนกับเม็กซิกัน ว่าเสื้อเนี่ย เป็นของสูง หรือของต่ำ คือบางประเทศถ้าเอาเสื้อที่มีธงชาติวางบนพื้นไม่ซีเรียสผมไม่รู้บางประเทศเป็นยังไง
อืม
แต่ผมเชื่อว่าถ้าเป็นในเอเชียก็คงจะเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าทาง ตะวันตก คือส่วนตัวผมเนี่ยผมเข้าใจทางด้านของ
อืม
เม็กซิกันนะ คือผมเป็นคนสะอาดชนะอะไรที่ผมใส่เนี่ยผมก็คงไม่เอาเสื้อผมกองไว้ในตรงพื้นอ่ะ
อืม พื้นแต่นักกีฬาส่วนใหญ่คงใส่แล้วเปียกเหงื่อก็คงโยนโยนโยนอ่ะเออ
ก็นักกีฬาส่วนใหญ่ไม่มีระเบียบนะซึ่งจริงๆประเทศที่มีระเบียบเนี่ยเขาจะมีเหมือนกับ
อาจจะโยน ตะกร้าไหม
ตะกร้าถูกไหมคือผมอยู่ที่อเมริกามันจะมีตะกร้า
เออ
ผมไม่รู้ประเทศอื่นคือสุดท้ายเขาจะถอดและเขาก็จะไปใส่ในตะกร้า
อืม
แต่เขาจะไม่วางไว้บนพื้นบนพื้นเขาจะวางรองเท้าไว้อันนี้คือผมพยายามมองอันนี้ผมจะมองในมุมของเม็กซิกันก่อน
อืม อืม
คือผมไม่ต้องการจะบอกใครถูกใครผิดเพียงแต่ผมบอกประเทศไทยเนี่ย เราต้องเรียนรู้ ในการเป็นคนกลาง
อืม
นะครับฉะนั้นอันนี้ผมเข้าใจเม็กซิกันนะเพราะผม ไม่เคยวางเสื้อไว้ตรงพื้น
พื้น
ผมจะวางเสื้อผมไว้ บนเก้าอี้หรือไม่ผมก็จะวางเสื้อผมไว้
อืม
ตรงที่แขวน เพราะ <coughs> ไม่เกี่ยวกับเหตุผลสูงต่ำนะ ผมเป็นคนเกรงใจคน
ซักเหนื่อย
คนซักอะเสื้อคุณเหม็นอยู่แล้วและยิ่งคุณเอาเสื้อคุณไปวางรวมกับรองเท้า แล้วพื้นมันสกปรก
อืม
เสื้อมันก็ยิ่งสกปรก ฉะนั้นอันนี้ไม่เกี่ยวกับสูงต่ำแล้วอันนี้คือฝั่งเม็กซิกันถ้ามองแล้วเข้าใจ ส่วนฝั่งอาร์เจนผมไม่รู้วัฒนธรรมอาร์เจน
อืม
คนอาร์เจนมาบอกผมทีว่าวัฒนธรรมอาร์เจนเนี่ยการเอาเสื้อชาติตัวเองที่มีธงชาติหรือเสื้อชาติอื่นสมมุติเอามาแล้ว ด้วยความคึกคะนองเหยียบแล้วเอาถูผมไม่รู้อเมริกาใต้
ถือหรือเปล่าอืม
ถือหรือไม่ แต่ในแง่ของคนทั่วๆไปถ้ามันมีธงชาติอยู่ แล้วไปวางบนพื้นแล้วถูไปถูมาผมว่าคนส่วนใหญ่ก็คงจะไม่พอใจ
อืมก็รู้สึกไม่ดีอ่ะ
เหมือนกัน
อืม
คนฉลาดสุดคือใครคุณรู้ไหม
ใครคะ
เยอร์เกนคล็อป เกี่ยวไงคุณรู้ไหม เยอร์เกนคล็อปเคยบอกแล้วว่าอย่าเอากล้องไปถ่ายในห้องพักนักกีฬา
เออจริง
เพราะบางครั้งเนี่ยมันจะมีบางเรื่องที่มันเหมือนกับมันจะไม่
จริงจริง
sensitive สำหรับบางคนแต่มัน sensitive สำหรับบางคนถูกไหมฮะสมมติ
อืม
แมนยูเตะกับลิเวอร์พูล ผมเป็นนักบอลลิเวอร์พูลเอาเสื้อแลกกับแมนยูแล้วปรากฏว่ามีคนทำน้ำหกแล้วถ้าเกิดผมเอาเสื้อแมนยูแล้วฝรั่งไม่ชอบใช้มือหรอก ฝรั่งชอบใช้เท้าแล้วถ้าผมเอาเท้าเหยียบเสื้อแมนยูแล้วถูพื้นอ่ะผมก็เชื่อมีแฟนแมนยูคงไม่พอใจถูกป่ะแต่จริงๆเราอยู่บ้านเราก็ทำบางคนขี้เกียจ
อืม ไม่พอใจอืม เอาเท้าหยิบเสื้อ
ถูกไหม ถูกต้องไงฉะนั้นผมเลยบอกว่าเรื่องอันนี้มันเป็นเรื่องที่มันไม่ควรจะเป็นเรื่อง
ไม่ อืม
มันควรจะไปโฟกัสกันที่บอล
แต่เขาก็คงไม่ชกกันหรอกมั้ง
ไม่แน่ครับคนหัวร้อน
เออ
มัน ขออภัยนะฮะผม เวลาผมเครียดมากๆเนี่ยผมจะมีอาการไอเพราะว่า มันคือยาพิษอะวิว คุณเอาฟุตบอลเกมหนึ่งมาตอนนี้กลายเป็นซาอุโปรตุเกสไม่ถูกกับเยอรมัน อเมริกาไปแล้วหนึ่งคู่ตอนนี้กำลังจะมีศึกนอกสนาม อาร์เจนกับ Mexico อีกอะแล้ว มันจะมีอะไรอีกอะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดของคุณก็คือตอนนี้ เหมือนมันจะต้องเลือกฝักเลือกฝ่ายกันไปหมดอะ
อืม
ฉะนั้น ผมก็ได้แต่บอกว่าเม็กซิกันคุณก็อย่าไปถืออะไรมาก เราให้เสื้อเข้าไปแล้วมันก็เป็นของเขาเขาจะไปทำอะไรก็เรื่องของเขาถูกไหมฮะ
ใช่
เหมือนกับผมซื้อเสื้อให้คุณตัวหนึ่งเนี่ย
อืม
อันนี้มองในแง่ของคนกลางๆนะผมซื้อเสื้อให้คุณตัวหนึ่ง แล้วคุณจะเอาเสื้อผมเนี่ยไปเช็ดพื้น ผมก็ไม่ถือแต่คุณไปลงโซเชียลไง
อืม อืม
พอคุณไปลงโซเชียลเกมมันเปลี่ยนคือถ้าเกิดคุณทำถ้าฉันไม่เห็นฉันรับได้
ไม่มีใครเห็นเออ
ถูกไหมฮะส่วนอาร์เจน คุณก็ต้องเข้าใจว่ามันมีโลกหลายๆ ประเทศในโลกนี้ ที่คิดว่าการเอาเสื้อของเขาที่มีธงชาติเขาไปวางตรงพื้นอย่าว่าแต่เอาไปทำความสะอาดพื้นนะ
อืม
ว่าเขาถือ แต่ถ้าเกิดคนบรรลุนะ ถ้าคนบรรลุเลยเขาจะพูดบอกว่า ชาติ ของเป็นสิ่งนอกกายจริงๆคุณไม่ต้องมีช่องมีชาติคุณคนเหมือนกัน แต่เราพยายามจะบอกว่าคุณชาติโน้นชาตินี้เพื่อที่จะมา ลบกัน
อืม
พอมาลบกันเสร็จปุ๊บอาวุธจะได้ขายได้ความเกลียดชังจะได้เยอะคือจริงๆสุดท้ายคุณก็เป็นพี่น้องกันแหละ คุณถ้าคนบรรลุจริงๆก็จะบอกว่าจบก็คือจบอย่าเอาอะไรไป เพราะว่า มันไม่ได้ช่วยอะไรให้โลกแล้วมันทำให้บอลโลกครั้งนี้เป็นบอลโลกที่ผมว่าเศร้าที่สุดมันเป็นบอลโลกที่มันมีการเมืองมันมีเชื้อชาติมันมีอะไรแบบ
เยอะ อืม
เศร้าอะครับ เมื่อคุณทราบตรงนี้แล้ว คุณจะทำอะไร ในฐานะผมก็บอกนะครับ คนเก่งเรียนรู้จากประสบการณ์ตัวเองแต่คนเก่งกว่าจะเรียนรู้จากประสบการณ์คนอื่นหนึ่ง คุณก็อย่าเอาเสื้อคนอื่นไปวางตรงพื้น จบ สอง ต่อให้เขาทำ ก็พยายามไปเข้าใจว่าเขา คงไม่ได้หมายความอย่างนั้นมึงแล้วเต็มที่คุณก็ไม่ต้องแลกเสื้อกับเมสซี่จบไม่ต้องแลกเสื้อกับอาร์เจนเลย
ไม่ได้ตั้งใจอืม
จบ เพราะ ความเกลียดไม่เคยซ่อมความเกลียดแต่ต้องซ่อมด้วยความรักแต่วันนี้ความรักมันหายาก ซะเหลือเกิน ฉะนั้นเรื่องนี้พี่น้องคิดว่า ถ้าเราอยากให้โลกนี้มีสันติเราจะมีสันติกันได้ยังไงครับ
อืม
ที่เขารบกันทุกวันนี้ คุณจะเขาจับมือกันได้ครับในเมื่อฟุตบอลเนี่ยยังไม่ได้ชกยังไม่ได้อะไรคุณยังหาเรื่องกันอยู่อย่างนี้ฉะนั้นตอนนี้ ผมแค่พูดไว้ สำหรับคนที่ยังไม่มีลูกว่าคุณอาจจะคิดถูกแล้วเพราะโลกในอนาคตจะเต็มไปด้วยสงครามทั้งในและนอกสนามและทุกวงการ และพี่น้องชาวไทยจะต้องเรียนรู้เหมือนอย่างที่จีนเหมือนอย่างที่ประเทศมหาอำนาจเขารู้ว่าในอนาคตมันจะมีชาตินี้แข่งกับชาตินี้ คุณจะต้องอุดหนุนและคุณจะต้องเลือกข้างคนที่มีประโยชน์กับคุณ มากที่สุด มาวันนี้คุณต้องศึกษาการเมืองแล้วว่าประเทศไหนช่วยไทยแล้วคุณก็ต้องไปซื้อสินค้าของประเทศนั้นๆไม่ใช่แค่ไปดูแล้วว่าตะวันตกหรืออเมริกาหรือเยอรมันหรืออะไรดีหรือไม่ดีคุณต้อง ไปศึกษาและดูการเมืองว่าประเทศไหนช่วยประเทศไทย สมัยก่อนแน่นอนผมเชียร์เยอรมัน เพราะว่าผมเริ่มดูเยอรมัน ผมเชียร์อิตาเลียนเพราะผมชอบแฟชั่น ผมก็ยังเชียร์เขาอยู่แต่วันนี้ผมเชียร์ทีมชาติไทยและถ้าไทยไม่ไปผมเชียร์เกาหลีกับญี่ปุ่นเพราะผมรู้สึกว่าผมใกล้ชิดกับพวกเขามากกว่าพวกเขากับคนไทยมีอะไรที่ เอื้ออารี กันมากกว่าแล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าประเทศไทยสามารถคิดแบบนี้ได้ สังคม ก็จะดีขึ้น อ่ะวิวผมอยากพูดแค่นี้คุณมีอะไรอยากถามผมไหม
อย่าลืมให้แฟนๆกดไลค์ <laughs> กดแชร์
ครับผม ไอ สรุปผลบอลมันง่ายครับ แล้วผมก็เข้าใจว่าเรื่องพวกนี้อาจจะหนัก แต่ ความสะใจไม่ทำให้ประเทศหรือว่าคุณภาพชีวิตคุณดีขึ้นถ้าคุณยังเชียร์แค่สักแต่เอามันเนี่ย
ดีขึ้น
มันก็จะพังๆอย่างเงี้ยเหมือนอย่างที่คุณเห็นนะครับสมัยก่อน รุ่นอากงหรือคุณปู่ผมเนี่ยเราชนะเกาหลีกับญี่ปุ่น แต่มาวันนี้เนื่องจากเราไม่เคยคิดอะไรเป็นระบบเราไม่ทำอะไรเป็นระบบเราไม่รู้ว่าเราควรเชียร์ใครเราไม่รู้ว่าเราควรจะทำอะไรซึ่งตรงนี้ผมพยายามจะแนะวิธีเพื่อให้อย่างน้อย เรายังมีโอกาสที่จะรอดเพราะตอนนี้ เราร่อแร่ ยังมีอีกหลายเรื่องที่อยากจะคุย นะแต่วันนี้พอก่อนแค่นี้ก็ ดูบอลโลกก็เซ็งๆพี่น้องว่ายังไงอ่ะอยากทราบคอมเมนต์เหมือนกัน เม็กซิกันกับ อาร์เจนเนี่ยคุณมองไงอ่ะคุณเป็นทีมชาติเนี่ยผมถามคุณเนี่ยสมมติคุณให้เสื้อทีมชาติคุณนะสมมติคุณให้แลกกับสักประเทศหนึ่ง
อืม
แล้วเขาอันนี้อย่าว่าแต่เอาเท้าเหยียบนะสมมติเขาวางไว้ตรงพื้นคุณรู้สึกอะไรไหม
ถ้าวางตรงพื้นเฉยๆวิวเฉยๆนะ เออแต่ถ้าเกิดสมมติแบบเอาไปถูเราเท้าถูจริงๆมันก็รู้สึกเฮ้ยแลกไปเราก็มีนิดนึงแต่ก็ไม่ได้โกรธอาจจะคิดว่าเขาอาจจะไม่ตั้งใจหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดแบบโยนระวางพื้นไม่ถืออะสำหรับวิว
เข้าใจแต่นักกีฬาเองก็ต้องเรียนรู้เหมือนกัน
อืม
ว่าคุณจะบอกคุณเล่นกีฬาเหนื่อยแล้วคุณจะบอกไม่คิดอะไรมากแต่บางคนเขาคิดมากแล้วผมก็คิดเสมอว่า
ใช่ เขาคิดอืม
ผมไม่ได้คิดถึงเรื่อง ความสูงส่งเลยนะ ผมคิดถึงคนที่ต้องซักเสื้อคุณน่ะ
เหนื่อย
คือฉะนั้นผมว่าประเด็นสำคัญสุดก็คือคนที่เขาต้องมาซักเสื้อเหม็นๆของคุณซึ่งมันยากอยู่แล้วเพราะคุณไปคลุกกับ ดินกับหญ้าอะไรมาเนี่ย
อืมเหงื่อเยอะ
ผม ถ้าคุณจะถามผมว่าเราไม่ควรจะทะเลาะกันเพราะว่าในเรื่องของชาติหรือในเรื่องของความสูงส่งแต่ผมว่าทุกวันนี้คนที่เขาต้องมาเช็ดห้องน้ำให้คุณคนที่เขาต้องมาซักเสื้อให้คุณเขาลำบากพอแล้วเขาเงินเดือนไม่เยอะแล้วคุณควรจะช่วยเขาฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้จากเรื่องนี้ก็คือคุณมีคนใช้คุณมีแม่บ้านคุณมีพ่อบ้านคุณมี คนหลายๆคนที่เงินเดือนต่ำกว่าคุณแล้วต้องทำงานซึ่งลำบากกว่าคุณคุณเห็นใจเขาเถอะบทเรียนเสื้อ Mexico อาร์เจนตินาเมสซี่ พี่แชมป์สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวก่อนสิวันพฤหัสติดตามรายการของเรารายการใหม่
พฤหัสนี้นะครับหลายคนบอกพี่แชมป์หลายคนบอกไอ้พี่แชมป์ช่อง3ใช่ครับตอนนี้3 บวก 6นะครับ36นะฮะ ขอบคุณมากไปไหนหลายๆคนก็ยังจำได้ดูกันมาเป็น10 ปีแล้วตอนนี้ผมเข้าใจครับมีสื่อเยอะนะครับแต่ว่าถ้าใครคิดถึงกันนะครับทุกคืนพฤหัส 5:45 นะครับก็ฝากดูรายการ ChampJudPai ทางช่อง36นะครับแล้วก็ใน YouTube ของผมนะครับตอนนี้คลิปก็เยอะแยะมากมายถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆโดนๆ พัฒนาชีวิตและสังคมเข้าไปเลยนะฮะที่ช่อง ChampJudPai แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์และ subscribe ไม่พอครับ sub เสร็จปุ๊บไปฮิตดิ่งดำกระดิ่งสีดำอันบนสุดติ้ง
ติ้ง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 
ทุกคลิปที่ผมพูดถึงคุณจะได้ไม่พลาดแล้วผมก็จะไม่พลาดที่จะนำเรื่องดีๆมาเล่าสู่กันฟัง Love you.